สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คลิปนี้ค่ะดวงการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์นะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ เราดูกันได้ทั้งราศีทั้งลัคนา ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แม่หมอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะคะ มาดูการงานกันก่อนค่ะ การงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ อุ้ย ราชาไม้นะคะ ถือว่าดีและก็โดดเด่นมากกรกฎนะคะ กรกฎลัคนากรกฎด้วย กรกฎาคมนี้ค่ะ งานของคุณค้าขายนะคะ ทำธุรกิจก็ถือว่าท็อปฟอร์มมากๆนะคะ ทุกอย่างคุณสามารถที่จะจัดการได้แบบอยู่มืออยู่หมัดเลยทีเดียวนะคะ ความสำเร็จมาแน่นอนนะ คือเรียกว่า เอ่อ ชี้ให้อะไรเป็นยังไงเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าเด่นมากนะคะ อะไรจะเก่งเท่าราชาไม้ไม่มีแล้วนะคะ ส่วนสาวๆท่านไหนนะ เป็นนักธุรกิจหญิงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีแบบว่าเอ่อมีผู้ชายหรือมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เนาะ คนทำงานประจำนะคะ คนทำงานประจำไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทำงานเอกชน ทำงานรัฐ ทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าจะยังไงคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเดือนของความสำเร็จของคุณ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ ได้ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่ แล้วเขาก็จะเห็นความสามารถของคุณ คุณก็มีโอกาสในการแสดงความสามารถ เรียกว่าการงานเด่นมากๆเลยนะคะอ๋อมีคิงมาอีกแล้วนะคะ ทีนี้ King of Pentacles นะคะ ก็คือราชาเหรียญนะ ถือว่าคือโดดเด่นที่ผู้ใหญ่ช่วยเลยนะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะ หรืออาจจะเป็นแบบว่าคนที่เรารู้จักก็ได้นะ คือเด่นสุดๆเลย ไม่ว่าจะแบบเขาเรียกว่าทั้งบุญทั้งบูได้หมดนะ เออ ดีจริงๆ งานเด่นมาก มี The World อีก อุ๊ย อะไรจะดีขนาดเนี้ย <laughs> คือกรกฎยิ่งคนที่เอ่อทำงานที่ต้องเดินทางนะคะ เดินทางบ่อยๆ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ งานออนไลน์นะ งานอะไรที่มันทันสมัยทันแบบว่าอยู่ในยุคสมัยเนี้ยที่เขากำลังฮิตกำลังนิยมกันทำนะคะ ทำได้เลยนะตัวคุณเองนะ คือเป็นเดือนที่โดดเด่นสุดๆ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานก็มาด้วยนะ เอามีสี่ไม้เข้ามาอีก เอ๊ะ มันดีเกินหน้าเกินตาคนอื่นไหม ราศีกรกฎลัคนากรกฎสี่ไม้เป็นไพ่งานที่มีความมั่นคงสุดๆนะคะ ความสำเร็จนะ บางท่านอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้ยสำเร็จแบบถึงจุดแบบว่าอยู่ในจุดสูงสุดที่เราคาดหวังแล้วอาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันสามารถที่จะเอ่อต่อยอดไปได้และได้เฉลิมฉลองได้ในระดับหนึ่งนะคะ เรียกว่าครึ่งทางแล้วล่ะนะคะ สุดท้ายนะคะอ่ามีห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คือบางที ที่แม่หมอบอกว่าอันนั้นก็ดีอันนั้นก็สำเร็จนี่เนี่ยในความรู้สึกของชาวราศีกรกฎ <laughs> คุณก็ยังไม่พอใจ คุณอาจจะต้องลดความคาดหวังตัวเองลงหน่อยนะคะ คือบางทีเราเรารู้สึกว่ามันควรจะดีกว่านี้ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะตัวเองยังทำได้ไม่ดีนะ อาจจะยังกังวลใจว่าเอ๊ะอันนั้นเราก็ทำไม่ดี มันจริงเหรอที่มันจะสำเร็จ มันจะสำเร็จจริงๆนะคะ บางทีสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราทำไม่เต็มที่ หรือเราเราทำได้ไม่ดี เรามันควรจะดีกว่านี้ ปล่อยมันไปเรื่องราวในอดีต มองไปที่อนาคตความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ว่าที่ผ่านมามันจะเกิดอะไรขึ้นในการงานของคุณ ไม่ว่าจะคุณจะโอเคหรือไม่โอเคก็ตามแต่มองไปที่อนาคตอย่างเดียว ขอให้รู้ว่ากรกฎาคม ความสำ เอ่อ ความสำเร็จ ความสมหวังนะคะ เอ่อ ความมั่นคงในเรื่องการงานรอคุณอยู่ แล้วมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบว่าเสนอตำแหน่งเสนองานอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาให้นะคะ ขอให้ตอบรับโอกาสนั้น แล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ คือทุกอย่างมันดีหมดนะ นอกจากใจคุณอะ อาจจะเป็นไปได้เราไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเนาะ หรือบางทีคุณอาจจะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่แล้วทำให้เราไม่มั่นใจว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่า เขาจะพอใจในผลงานเราไหม ผู้ใหญ่พอใจในผลงานคุณมาก ขอให้ทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะ เอาล่ะ ต่อไปการเงินกันบ้างค่ะ งานจะเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปแล้ว มาดูการเงินชาวกรกฎลัคนากรกฎอ่าไพ่พระขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าไม่เดือดร้อนนะนะ ถึงจะเป็นพระแต่ก็ไม่เดือดร้อนนะ มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะนะ ในขณะเดียวกันนะคะ เด่นอีกอย่างหนึ่งคือบางทีอาจจะเป็นตัวเราต้องได้มีได้ช่วยเหลือคนอื่น มีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งชาวราศีกรกฎท่านไหนที่เราเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ขอแค่ให้เราไปขอความช่วยเหลือ เราก็จะได้ความช่วยเหลือนั้นนะคะ สิบถ้วยนะคะ เอ่อ ความช่วยเหลือมีจริงๆด้วยนะ เน้นที่เป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะ แต่ว่ามันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังดูโอเคอยู่นะ โอเค มี The Sun ด้วยค่ะ นะ มี The Sun กับไพ่พระต้องบอกว่าโอกาสในการทำเงินใหม่ๆจะเข้ามาด้วยนะคะ เออ โอกาสทำเงินช่องทางในการหาเงิน แต่ว่าตัวชาวราศีกรกฎเองคุณไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะ คุณไม่ค่อยกระตือรือร้น ในอย่างไพ่ ไพ่ในเรื่องการงานก็จะมีโอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามา แต่คุณไม่ค่อยกระตือรือร้นและคุณไม่มั่นใจในตัวเองด้วย คุณรู้สึกว่าคุณกลัวว่ามันจะพลาด คุณกลัวพลาด มันจะทำให้สูญเสียรายได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นต้องสู้ต้องลุยแล้วก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนลุยนะคะ จะทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น ปรึกษา เอ่อ ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะ คือไพ่ความช่วยเหลือของคุณน่ะ มาเยอะเลยนะ ปรึกษา คนที่เขาเก่งเขาเชี่ยวชาญกว่าเราแล้วค่อยลงมือทำแล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะคะ เงินคล่องตัวไม่ต้องห่วง แต่ว่าใจคุณเองคุณจะค่อนข้างกังวลใจ อาจจะเป็นไปด้วยว่ารายจ่ายคุณเยอะ รายจ่ายตัวส่วนตัวคุณก็เยอะนะ เพราะว่าคุณใช้เงินไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่นะ ในเดือนกรกฎาคม อาจจะมีเรื่องของการแบบว่าบางทีโควิดอาจจะดีขึ้นแล้วนะ เขาให้เริ่มเที่ยว คุณก็จะเริ่มวางแผนเที่ยวแล้ว เออ ก็ใช้เงินแล้วแบบนี้ ในขณะเดียวกันใช้ตามใจตัวเองด้วย แล้วก็คุณใช้เพื่อครอบครัวด้วยนะ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวาร คุณดูแลหมดเลยนะคะ ใช้จ่ายของคุณ คุณดูแลด้วยความเต็มใจด้วย คุณดูแลแล้วก็มีความสุข แต่ว่าบางทีพอเราจ่ายเยอะไปแล้ว ก็จะมาเริ่มกังวลแล้ว เออ แล้วอนาคต แล้วสิ้นปีนี้จะยังไงโน่นนี่นั่น คุณคิดไปไกลมากกังวลใจนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มองในแง่ดี ถ้าเรามีวินัยวางแผนการเงินให้รัดกุมทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเงินน่ะ มันก็เข้ามาตามที่มันมาได้นั่นแหละนะ แต่ว่าคุณเองคุณต้องทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ เงินมันถึงจะมากขึ้นนะคะ มันมีช่องทางทำเงินอยู่แล้ว แต่รายจ่ายเราเยอะแค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่าคุณอยากให้เงินมันคล่องตัวมากขึ้นนะ แล้วก็มีเก็บสำหรับซื้อโน่นซื้อนี่ในอนาคตจะได้ไม่ต้องกังวลใจก็คือลดรายจ่ายลงบ้างอ่ะนะคะ แค่เนี้ยนั้นแค่นั้นเอง ทีนี้เรื่องของโชคลาภล่ะนะ โชคลาภพอมีนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็พอมีบ้าง คือโชคลาภหลักๆของคุณคือนะคะ คนที่จะช่วยเสริมดวงโชคลาภคุณคือคนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารนะ นี่คือโชคลาภที่จะช่วยเสริมดวงโชคลาภของคุณ แล้วก็ในเรื่องของคนที่ชอบการเสี่ยงโชคค่ะ แม่หมอขอบอกว่าโชคในการเสี่ยงโชคก็มีพอประมาณนะ มันมีเดอะซันขึ้นมาด้วยนะคะ ในหน้าไพ่นั่นหมายความว่าก็อาจจะพอมีบ้าง แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้แบบว่าทุ่มนะ <laughs> เพราะมันอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยอ่ะทีนี้อ่ะเลขที่บ้านนะคะ ก็จะอาจจะเน้นไปทางนั้นเนาะ เลขที่บ้านนะ อายุของผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนาะ แบบว่าปู่ย่าตายายนะคะ นะ อาจจะไม่ใช่ในระดับพ่อแม่นะ <laughs> อายุของปู่ย่าตายายนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะ ก็แนะนำตามหน้าไพ่จะได้ช่วยเสริมดวงกันด้วย ลูกหลานบริวารเด็กเล็กๆก็ยังช่วยเสริมดวงด้วยนะคะ เด็กเล็กในบ้านที่คือ คือเด็กเล็กเขาจะมีแบบ มีเขาเรียก เอ่อ เหมือนในเรื่องของจิตสัมผัสอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เด็กเล็กๆ บางทีแค่ชี้ปฏิทินเนี่ยได้เลขแล้ว เออ <laughs> ได้เลขแบบเด็ดๆมาแล้ว เออ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคม ลองดู ลองดู ลุ้นความหวังของเรานะคะ มาดูความรักกันค่ะ เริ่มที่คนโสดกันก่อน ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ คนโสดมีโอกาสที่มีโอกาสนะคะ ที่แบบว่าเออจะมีการเริ่มต้นพูดคุยนะคะนะจากคนในที่ทำงานเนาะ <laughs> ในทางสายงานหรือบางทีก็พ่อสื่อแม่สื่อแนะนำกันมาให้รู้จักนะคะ เออแต่คุณกลัวน่ะ คุณไม่มั่นใจนะคะ ชาวราศีกรกฎ คุณก็คงจะให้เขาเป็นเพื่อนไปก่อนน่ะ ชอบไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อืม อาจจะเหมาะสำหรับการเป็นเพื่อนหรือเปล่า <laughs> เพราะเราไม่มั่นใจ บางท่านนะยังส่องคนเก่าอยู่เลย เหมือนเหมือนกับว่า คือ คือบางทีเราอาจจะเคยผิดหวังมานะเนาะ เรารู้สึกว่า เออ ตอนนี้เรายังไม่เข้มแข็งพอ เรายังอ่อนไหว นะ ไอ้ถามว่าเหงาไหมก็เหงา อยากมีใครสักคนนั่นแหละนะ เห็นคนอื่นเขามีแฟนก็อยากจะมีมั่ง แต่ว่าพอมีเข้ามาคุยจริงๆ เรากลับรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ ยัง ยังไม่ตรงสเปคนะ เราก็เลือกเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> ขนาดว่าเหงาเหงาหงอยหงอยอยากมีแฟน ยังรู้สึกมัน บางทีเราใช้ชีวิตกับครอบครัว ใช้ชีวิตกับการทำงาน ใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงแค่เนี้ย มันก็คงจะมีความสุขพอสมควร เอาเป็นว่ามันไม่พัฒนา ไม่ใช่เพราะคนที่เข้ามาเขาไม่ได้ชอบเราหรืออะไรนะ แต่มันเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารอคนที่ใช่มากกว่านี้ก่อน ดีกว่า มากกว่านี้นะคะ ดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเราก็ทำงานอยู่กับครอบครัวไป พยายามเสริมสร้างความมั่นใจด้วยนะคะ บางท่านบอกว่ามันมีคนคุยนานแล้ว เราต้องปรับตัวหน่อยนะคะ ปรับตัวปรับเปลี่ยนนะคะ บางทีก็คนในแถวที่ทำงานแหละ บางทีเขาอาจจะเล็งๆเราอยู่ก็ได้ เขาก็อยากที่จะคุยกับเราอยู่ก็ได้นะ เราก็อาจจะแบบว่าเออเปิดใจมากขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น เปิดโอกาสให้คนกล้าเข้ามาคุยกับเรานะคะ หรือบางทีอาจจะดึงดูดความสนใจมากขึ้นด้วยลักษณะการปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะเสื้อผ้าหน้าผมพวกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ลอง ลอง ลองเปลี่ยนดู พอมีการปรับเปลี่ยนแล้วทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเนาะ จะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนความรักของคนมีคู่มีแฟนกันบ้าง คนมีคู่มีแฟน มีคนคุยแล้วแบบเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ระวังการมีปากเสียงกันในเรื่องที่เกี่ยวกับความหึงหวง ความน้อยอกน้อยใจ คือต้องบอกว่าคุณกับแฟนคุณนะจะมีปัญหาว่า <laughs> ความคิดเห็นความต้องการไม่ตรงกัน นะ คนหนึ่งนะมุ่งมั่นเรื่องงาน ฉันก็กำลังยุ่งกับงาน ฉันกำลังจะพัฒนาให้ก้าวหน้าเนี่ยจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แล้ว มีงานเยอะเนี่ย ถ้าทำอันนี้เสร็จต้องได้อย่างนู้นอย่างนี้ อีกคนอู้อยากให้เอาอกเอาใจ เออ อยากให้เอาอกเอาใจ มีน้อยอกน้อยใจ ไม่พูด คิดว่าแฟนจะ เอ่อ ต้องมาง้อ แล้วแต่เขาจะไม่รู้อะสินะคะ เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ อาจจะต้องพยายามที่จะจูน <laughs> จูนเข้าหากันหน่อยนะ ชาวราศีกรกฎกับแฟนนะคะนะ พยายามเข้าอกเข้าใจกันนะ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวเราที่ทำงานเยอะแล้วหลงลืมแฟน เราก็ต้องอาจจะต้องแบบทำงานเยอะได้ แต่ว่าเราต้องสังเกตสังกาแฟนด้วยว่าตอนนี้เขางอนอยู่ไหม เขาน้อยใจหรือเปล่า เขาต้องการให้เราเอาอกเอาใจ ก็เอาอกเอาใจบ้างเล็กๆน้อยๆให้เขารู้สึกดีขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเราเป็นคนที่แบบเออบางทีเรามีแฟนที่มีอายุเยอะกว่าเราเยอะ เราก็อยากให้เขาดูแลเอาใจใส่ มีงอนมีน้อยใจเนี่ยก็เอาพอประมาณก็พอนะคะ <laughs> พอประมาณอย่าถึงขั้นที่แบบว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายไงเราก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะนะมันมีโอกาสสูงที่พอทะเลาะเบาะแว้งมาแล้วนะคะมันจะบานปลายเพราะว่าไม่มีใครยอมใคร นะคือบางทีเราก็ต้องยอมยอมเขาบ้างและพยายามใช้เหตุผลให้เยอะๆนะทีนี้อีกปัญหาหนึ่งคือจะมีปัญหาในเรื่องของความหวาดระแวงคือบางทีคนหนึ่งทำงานเยอะอาจจะต้องเดินทางไปนู่นมานี่อีกคนก็เริ่มระแวงแล้วทำไมไม่สนใจฉันเลยนะถึงเวลาที่จะต้องทักมาหาฉันต้องวิดีโอคอลคุยกันแล้วเนี่ยทำไมทำเฉยลืมไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่านู่นนี่นั่นตามส่องใหญ่เลยแล้วก็จะเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแล้วก็น้อยอกน้อยใจนะจะมีปัญหาทะเลาะกันได้นะให้ระมัดระวังแบบนี้นะคะที่แม่หมอพูดมาตั้งแต่ต้นคุณต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นและอย่าให้มันเกิดขึ้นถามว่ามันเป็นปัญหาหนักถึงขั้นเลิกลาไหม <laughs> ไม่เลิกค่ะไม่เลิก แค่ทะเลาะแต่ว่าไอการทะเลาะแบบนี้มันทำให้ความสุขมันหายไปแทนที่เราจะได้มีความสุขสบายใจกับจะต้องมาหงุดหงิดกับเรื่องที่ต้องมีปากเสียงกันนะคะมันไม่ดีเนาะสู้แบบว่าเออทำให้มันมีความสุขจะดีกว่าถือว่าเป็นคำแนะนำสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ มาดูในส่วนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า กรกฎาคมนี้จะได้ปรับความเข้าใจกันไหม น่าจะยังมีระยะห่างอยู่นะคะแต่ยังคิดถึงกันอยู่นะนะคะยังคิดถึงกันยังอยากกลับมาคืนดีกันชัดๆเลยค่ะ ทั้งคุณทั้งแฟนคุณอยากกลับมาคุยกันแต่ว่าต่างคนต่างเฉยเขาก็ดูท่าทีคุณคุณก็ดูท่าทีเขาทั้งๆที่ไม่มีใครมีความสุขเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณต้องคิดแล้วล่ะคุณอย่าวางเฉยนั้นลุยเลยนะคะนั้นลุยเลยคือต้องพยายามพูดคุยแล้วก็ดึงดันดึงให้มันมีการปรับความสัมเอ่อปรับความเข้าใจกัน มันไม่มีประโยชน์ที่จะแบบว่าเออรอซึ่งกันและกันน่ะแล้วคุณจะไปบังคับให้เขามาง้อคุณก็ไม่ได้ด้วยเพราะเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะหยิ่งเขาก็จะดูท่าทีคุณเขาจะรอให้คุณง้อไม่ว่าเขาจะผิดเขาก็จะรอให้คุณเปิดทางเพื่อเขาจะได้ไม่เสียหน้านะคะต่างคนต่างคิดถึงกันจะแย่แล้วนะคะนะคิดถึงกันจะแย่อยากมาคืนดีอยากมาอยู่ด้วยกันอยากมาหวานชื่นกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูแล้วนะคะนะคะทักหาหรือพยายามปรับความเข้าใจ นะเดี๋ยวจะมันจะได้กลับมาแบบ <laughs> กลับมาดีกันถ้าสมมติว่าคุณเฉยคุณรอเขาเขาก็รอคุณรอกันไปรอกันมากรกฎาคมก็ต่างคนต่างอยู่ทั้งๆที่คิดถึงกันนะเอาเป็นว่าแนะนำนะคะ เราไม่ผิดเราก็ง้อโลดนะก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ คิดถึงกันจะแย่แล้วนะกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาสดชื่นนะไม่อย่าอย่าไปหนีจากกันอย่าไปเดินหนีแล้วก็รอให้อีกฝ่ายวิ่งตามเขาไม่วิ่งนะคะแต่เขาคิดถึงคุณมันก็ก็จะเป็นอะไรลักษณะนี้นะคะอ่ะลองพิจารณาดูเอาเอาที่เราสบายใจเนาะก็ถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะจากไพ่ก็เล่าสู่กันฟัง เอาล่ะนะคะเดือนกรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎก็จะประมาณนี้อย่าลืมนะคะนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ให้กำลังใจกันเนาะโอกาสหน้ากลับมาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ